สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ เราเอา เฟืองท้าย เพลาข้าง นะครับเพลาเฟืองท้าย เพลาหลังสำหรับทำรถมอเตอร์ไซค์3ล้อนะครับมาให้ดูกันนะครับ เราก็มีอยู่3รุ่นนะครับ จะเห็นว่าแต่ละตัวนะครับเฟืองท้ายจะเยื้องไปด้านซ้ายนะครับ เนื่องจากว่า เพลาจะต้องรับเพลากลางมาจาก ด้านซ้ายของ มอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่า เดิมมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายจะเป็นสเตอร์โซ่นะครับสเตอร์โซ่เราก็ใส่เกียร์ฝากนะครับด้านซ้าย แล้วก็ต่อเพลากลางมาเข้ายัง เดือยหมูของเฟืองท้ายนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็น เพลาข้างนะครับ เพลาข้างมีอยู่2แบบนะครับ เพลาข้างของเฟืองท้ายนี่ตัวซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นเพลาข้าง ที่เป็นดัมเบรกนะครับดัมเบรกเพลาลอยด้วยนะครับ มีเพลาลอยอยู่2รุ่นนะครับส่วนรุ่นนี้จะเป็นเพลาตรงนะครับเพลาตรงจะมีขันน็อตดุมน็อตดุมเพลาดุมนะครับตัวนี้จะเหมือนเพลาดุม ดุมดิสเบรกนะครับอันนี้จะเป็น เพลาดุมนะครับ เป็นเฟืองเป็นเพลาตรงนะครับอันนี้เพลาจะตรงไปที่ เฟืองท้ายนะครับส่วนตัวนี้เพลาลอย นะครับตัวนี้ก็เป็นเพลาลอยนะครับ ที่เรียกว่าเพลาลอยเพราะว่าเพลาเนี่ยจะหมุนเปล่าๆหมุนลอยๆอยู่นะครับไม่ได้ รับน้ำหนักนะครับการรับน้ำหนักจะขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับตัว ดัมนะครับดัมเนี่ยจะเกาะอยู่กับเฟือก เสื้อเพลานะครับ ดัมจะเกาะอยู่ด้านนอกนะครับก็จะเป็นตัวที่รับน้ำหนักนะครับโดยเสื้อของเพลานะครับเฟือกด้านนอกนะครับรับน้ำหนักจึงรับน้ำหนักได้มากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่ตัวนี้ก็เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัว ธรรมดานะครับ ตัวนี้ตัวธรรมดาเลยนะครับเพลาตรงนะครับ เป็น4รูร้อยนะครับอันนี้4รูร้อย ตัวนี้จะเป็น5รู140นะครับ5รู140ทั้ง2ตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นดัมใหญ่เลย อันนี้ดัมเล็กนะครับดัมเล็กก็จะเป็น ก้ามปูนะครับในการ อัด ตัวเบรกนะครับดัมเบรกอัดดัมเบรกจะเป็นก้ามปูอัดแบบนี้นะครับตัวเหนี่ยวกด ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็น ดรัมเบรกน้ำมันนะครับน้ำเบรกน้ำมัน ก็จะมีชุดน้ำมันด้วยนะครับ นี่เราก็จะเป็นทั้งชุดเลยเป็นชุดน้ำมันเลยนะครับเราจะแถมชุดน้ำมันพร้อมกับปุกน้ำมันไปให้ด้วยนะครับสำหรับชุดน้ำมันตัวนี้นะครับ ทำเบรก ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ที่เห็นมีสายนะครับสายตัวนี้ก็จะเป็นสาย เบรก นะครับสายเบรก เป็นเบรก เบรกมือนะครับเป็นตัวดึงเบรกมือนะครับเหมือนรถยนต์เลยนะครับ เหมือนรถยนต์เหมือนรถ ทั่วไปนะครับ ก็จะมีสายเบรกตัวนี้ให้ด้วยนะครับ สายเบรกแล้วก็สายเบรกน้ำมันสายเบรกมือนะครับ ตัวเดือยหมูนะครับก็จะเป็นเพลาขนาด20 มิล20 มิลที่เป็นตัวเรียกว่า ตัวนี้20 มิลจำปา6ฟันนะครับ20 มิลจำปา6ฟัน20 มิลจำปา6ฟันนะครับ ทุกรุ่นนะครับเป็น20 มิลจำปา6ฟันนะครับตัวนี้ใช้สำหรับ รถไฟฟ้ารถจักรยานไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์ นะครับมอเตอร์ไซค์น้ำมันที่แปลงมาเป็น3ล้อนะครับ3ล้อ4ล้อนะครับโดยหมูตัวนี้ก็จะเป็น20 มิลนะครับสำหรับใส่ เฟือง ตัว เรียกว่า เกียร์ slow นะครับใส่เกียร์ slow ก็ได้นะครับ ใส่เกียร์ slow ก็20 มิลเหมือนกันนะครับตัวนี้เกาะพ่วงเพลา20 มิลนะครับ สวยงามนะครับเราก็มีให้เลือกถึง3รุ่นด้วยกันนะครับจากรุ่นซ้ายถูกสุดแล้วก็กลางมาแล้วก็แพงสุดนะครับ อันนี้เอามาให้ดูนะครับมี เพลาข้างตัวนี้เรียกว่าเพลาข้างเพลาลอย เพลาเฟืองท้ายเยื้องนะครับ เพลาข้างเฟืองท้ายเยื้องเพลาลอยนะครับเยื้อง เพื่อให้เข้ากับมอเตอร์ไซค์นะครับทำมอเตอร์ไซค์3ล้อนะครับต้องใช้เพลาเยื้องนะครับ ใช้เฟืองท้ายเยื้องแต่ถ้าเป็นทำรถยนต์ทั่วไปหรือทำรถมอเตอร์ไซค์ ทำเองนะครับ3ล้อ4ล้อนะครับเราก็ใช้เพลาเยื้องก็ได้ไม่เยื้องก็ได้นะครับ ทีนี้ตัวนี้เพลาเยื้องก็คือออกแบบมาสำหรับมอเตอร์ไซค์โดยตรงนะครับทำมอเตอร์ไซค์3ล้อนะครับ แล้วก็แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับก็จะมี ตอนนี้ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ เราก็จะมีตัวนี้นะครับสำหรับเติมน้ำมันเบรกเติมน้ำมันเฟืองท้าย เวลาท่านจะเติมน้ำมันก็คือถอดตัวนี้ออกไปเลยนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเสร็จก็เอาตัวนี้ใส่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ระบายอากาศนะครับ ที่เรายังไม่ใส่น้ำมันไปหรือเราอุดไปตรงนี้นะครับกันน้ำมันรั่วนะครับ มีน้ำมันอยู่บ้างนิดหน่อยก็กลัวมันจะรั่วจะไหลออกมานะครับ ก็อุดไว้ก่อนนะครับเรายังไม่ใส่นะครับเนี่ย เวลาขันออกเสร็จก็ตัวนี้ขันเข้าไปแทนที่นะครับเติมน้ำมันแล้วนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับก็สามารถที่จะสั่งเข้ามาได้ยัง เว็บเลยก็ได้นะครับ หรือสั่งมาที่ หน้า NPT Shop Line NPT Shop นะครับ หรือเว็บ Line แอดนะครับแล้วก็เว็บ นักประติดนะครับเว็บนักประติด nagpratid.blogspot.com นะครับ เราก็มี ราคามี รายละเอียดอยู่นะครับ ส่วนการดูรูปนะครับดูแคตตาล็อกนะครับก็เข้าไปดูในลิงก์ของในหน้าเว็บหรือใน NPT Shop นะครับลิงก์เราก็จะเป็นทั้งภาพ NPT Shop จะเป็นรูปภาพนะครับ ส่วน ท่านที่ ดูไม่ได้ใน NPT Shop ก็ดูใน นักประติดนะครับนักประติดก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับมีลิงก์เป็นวิดีโอเข้าไปดูใน YouTube อีกทีหนึ่งนะครับเป็นYouTube Short นะครับ YouTube สั้นๆนะครับ บอกรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างนะครับในสินค้าตัวนั้นราคาเท่าไร สั่งเก็บปลายทางหรือ โอนเงินนะครับก็มีให้เลือกนะครับ สินค้าอุปกรณ์เหล่านี้นะครับบางครั้งนะครับก็มีอยู่ในสต็อกบางครั้งก็ต้องส่งมาจาก ต้นทางนะครับต่างประเทศนะครับ สินค้าไม่ใช่สินค้านำเข้าแต่เป็นสินค้าสั่ง เรียกว่า ส่งจาก ต่างประเทศนะครับ สินค้าเราเรียกว่าสินค้าส่งจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องภาษีเรื่อง อะไรพวกนี้มันจะไม่มีนะครับ มีภาษีแต่ว่าเขางดการเก็บภาษีนะครับก็ส่งจากต้นทางที่ประเทศจีนนะครับมณฑลหลายๆมณฑลนะครับ ตอนนี้หลายๆมณฑลก็มีปิดบ้างเปิดบ้างเป็นระยะระยะนะครับ สินค้าพวกนี้จะส่งไม่เกิน 30 วันนะครับ ของส่งมาไม่เกิน30 วันแต่ว่าบางครั้งนะครับก็จะได้7วันก็มี14วันก็มี20วัน25วัน30วันแล้วแต่นะครับตรงนี้ก็ เวลาสั่งก็สั่งเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ โอนเงินหรือจะให้เก็บปลายทางก็แจ้งมานะครับ เก็บปลายทางก็จะแพงหน่อย แต่ถ้าโอนเงินก็จะถูกนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็เอามาให้ท่านได้ดูนะครับสำหรับตัว ล้อ สำหรับใส่ล้อนะครับเพลาข้าง ตัวกระทะล้อก็มีนะครับกระทะล้อก็ต้องสั่งต่างหากนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะล้อ4รู100อันนี้ก็เป็นกระทะล้อเพลาข้างนะครับ5รู140นะครับ5รู140ทั้ง2ตัว นะครับเอามาให้ดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านที่อยู่นานแล้วนะครับถ้าอยากจะส่งคลิป ดีๆเหล่านี้นะครับไปให้เพื่อนๆก็แชร์ไปได้เลยนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็เข้าไปติดตามใน YouTube Short ด้วยนะครับ ใน YouTube Short ก็จะเป็น ราคาสินค้านะครับรายการสินค้านะครับไม่เกิน1นาที สวัสดีครับ